สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนปาล์มฟาร์มนกขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินอันนี้มันซ้ำกันนิดนึงนะทุกคนเข้าใจนะเราสองรายการเราหาเงินขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินนะครับทุกคนภาษาอีสานนะคะ
<laughs>
หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมาก เนื่องจากช่วงโควิดโควิดโคอะไรนะคะเมื่อนี้เขาก็เลยมาเที่ยวสวนปาล์มฟาร์มนกนะคะ
รถเฉค่ะรถเฉ
เพื่อเป็นการบอกทุกคนว่าเรากลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสมาชิกด้วยนะคะ
เย้
ก็คือพี่เบนซ์นะคะ จากช่อง BenBerry ค่ะ
เย
แล้วก็พี่เฟียค่ะ
้
เป็นตากล้องเป็นสามีของช่อง BenBerry ค่ะ นะคะอันนี้จะเป็นกรงนกเล็กๆ เราลงไปดูกันไหมเราลงไปดูกันนะคะ เราถามเองแล้วเราก็ตอบเอง <laughs> เดี๋ยวเราจอดรถตรงร่มอยากจะบอกว่าด้วยพี่น้องคะอันนี้เป็นอีสานแล้วเด้ อันนี้เป็นความฝัน ของดุจดิวเลยอยากมีสถานที่แบบนี้นะคะ อยากมีต้นไม้ มีกรงนกมีอะไรเงี้ยเป็นของตัวเอง เราก็เลยแบบวันนี้เรามาดูเพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจนะคะ เราก็จะได้แบบ ให้ความรู้อย่าเรียกว่าความรู้เลยเป็นการแบบบอกทุกคนว่า มีนกสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ เพราะตอนนี้ก็ช่วงโควิดคนก็แบบเริ่มเลี้ยงสัตว์กันเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ไงเราเจอแล้วนกกระตั้วที่เราชอบมาก เป็นสายพันธุ์ที่เราชอบมากจริง ๆนะคะ นี่คือสายพันธุ์กระตั้วเมเจอร์มิเชล นี่คือเมเจอร์มิเชลค่ะ น่ารักมาก นี่ดู ราคาลูกป้อนเลยอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาท 240,000 ถึง 250,000 บาทนะคะ นี่ ฮัลโหลนี่คือน้องกระตั้วเมเจอร์มิเชลนะ เป็นนกกระตั้วที่ มีความแบบแบ๊วหวานนะคะ ตัวสีชมพูปนขาว แล้วก็จะมีหงอนที่สีสันสดใสมากๆนะคะ สวยงามตามราคานะคะ งามอีหลี นี่ น้องก็จะมาแบบ say hi เล่นกล้องอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าน้องน่าจะเจอคนบ่อย อ่ะ พี่น้อง แล้วก็ สายพันธุ์นี้จะพิเศษมากๆนะคะ ปกติหลายคนจะเคยเห็นแต่นกกระตั้วที่มีสีขาว แต่อันนี้ค่ะเป็นนกกระตั้วดำนะคะ ชื่อสายพันธุ์ว่ากระตั้วโคไลแอด เรามาดูน้องในระยะใกล้แต่น้องบอกอย่ามาถ่ายฉันใกล้นะฉันอายกล้อง ดูตัวใหญ่มาก ดูพอเทียบกับอีฟคืออีฟตัวเล็กไปเลย
ใหญ่จริง
ตัวใหญ่มากน้องตัวใหญ่มากๆและอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราก็ชอบเหมือนกันนะคะตัวนี้ชื่อว่ากระตั้วมอละคันนะคะ ตัวนี้ก็สีจะคล้ายๆเมเจอร์มิเชลเหมือนกันแต่ว่าตัวจะใหญ่กว่าเยอะมากนะคะจะมีหงอนที่เป็นสีแบบ สีแดงๆชมพูอมส้มนะคะแล้วก็ตามตัวน้องก็จะเป็นสีแบบโอรสอ่อนๆนะคะนกกระตั้วจะเป็นนกที่มีความฉลาดพูดเก่งติดเจ้าของนะคะแต่ก็ นกกระตั้วเนี่ยเขาจะถ้าเกิดเขามีความเครียดหรือว่าไม่ได้รับการใส่ใจอย่างสม่ำเสมอเนี่ยข้อเสียของเขาคือเขาก็จะถอนขนตัวเองหรือว่าภาษาอีสานเอ่นว่าลกขนนั่นแหละจ้า
มันฟัง
โอ้ยแล้วเราก็เข้ามาแล้วนะคะ
นี
กรงนกให่ญ่ว้าย อยู่นี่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  อีฟอยู่นี่อยู่นี่
อย่าให้ไปแกล้งเดี๋ยวรีบไปเนาะ
ว้ายตัวใหญ่มากเลย นี่คือพระเอกของเราในวันนี้นะคะ เอามาเลยตอนนี้เรากำลังจะแบบเป็นนกแก้วที่แพงที่สุดนะคะ มาแล้วตัวใหญ่มาก มาไหม มาไหมเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าไปให้เขาเดี๋ยวมันไม่เกาะ
อ๋อ
เอาล่อมา
มามามา เห็นไหมเนี่ย มาเร็ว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  เฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว จะมาแล้วจะมาแล้ว มาไหมมาไหม
เย่
เดี๋ยวเราไปตรงโน้นกัน มานี่มา มาไหม พี่เบน พี่ดูดิก็น่ารักเลย
ตัวใหญ่มากอ่ะหนักไหม
ตัวใหญ่มากแล้วก็หนักมากหนัก
อย่าไปจับเขา ใช่ไหมจับไม่ได้
พี่เบน
จับไม่ได้นะ
ว้ายไปแล้ว เอาสักตัวไหม
ไม่เอา
<laughs>
แพงเกิน ถ้าหายนี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้นะ
ปึ๊บนี
โอเคมุมนี้ส่วยเลย ต้องล่ออย่าให้อาหารนะหมายความว่าแบบ เอาละล่อเอาละล่อให้พี่
ตัวนี้เกาะไม่เป็นนะ
อ๋อต้องตัวนี้เหรอ
อ๋อ
ไม่เป็น
นี่ตอนนี้เราอยู่กับ พระเอกนะฮะของเราในวันนี้ก็คือไฮยาซินมาคอ
ตัวใหญ่โคตร
ตัวใหญ่มาก ตอนนี้เงิน1 ล้านอยู่บนแขนเรานะ
มันจะบินละ
นี่อ่ะกินตรงนี้ก่อนสิ ตัวใหญ่มากหนูป้อนไหมอ่ะโอ้โหมากันเต็มเลย น่ารักไหม
น่ารัก
นู่นตรงนู้นเป็นกรีนวิงมาคอ โอ้ยสวรรค์ของคนรักสัตว์อีหลี
อันเนี้ยที่แพงที่สุดเนี่ยลูก
ตัวนี้คือนกแก้วคือราชานกแก้วนะคะ ก็ราคาเป็นล้าน จ้ากระจบลงไปแล้วเด้อค่ะสำหรับ สวนปาล์มฟาร์มนกของเรานะคะกับมาแล้วแบบ พอเดี๋ยวจะแบบชื่นใจนะมาดูนกดูหนูดูปูดูปีกนะคะแล้วก็ข้างหลังแล้วก็สมาชิกของเรานะคะก็ ฝากคลิปของฮอตเดอร์จานี่เป็นคลิปของการกลับมาของ dutdew นะคะพาชมนกนู่นนี่นั่นกะเลื่อยเปื่อยเชยกระลำหรอพี่น้องค่ะเพราะว่าสไตล์เราก็ไปเรื่อยเนาะไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าเป็นตัวเป็นตนของเราก็ยังไงก็ดูเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ความเพลิดเพลินนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
เออ